楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
ที่เนี่ยทำได้แน่
จะได้หรอ ไม่ได้หรอก ไม่ต้องฝืนเลย
ๆทำได้เพราะว่าทำได้ชัวร์
ไม่ได้
ได้
งั้นปล่อยให้ทำดูนะครับ ไม่ทำไม่รู้นะครับ
แล้วทำได้นี่ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรเหรอคะ
ทำได้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เดกิรุ เดกิรุนะครับ เราทำได้นะครับ 私はできる私はできるนะครับ ทำได้แน่นอนให้พูดว่า 必ずできる必ずできるครับ
งั้นเอาเลยค่ะ
ไม่ลองไม่รู้นะครับ
ลองเลยแล้วกัน
จะจะ
ก็เขาบอกว่าให้ลองเอาเหรียญสิบยัดรูจมูกคุณ
เดี๋ยวผมขอรบกวนนิดนึงแล้วกันนะครับ
จะจะ
ฟูจิ
ลองลองนิดนึงไม่เจ็บ
โอ้
เป็นไงครับ
เจ็บครับเจ็บเจ็บ
ทำได้できるできるเราทำได้私はできる私はできるทำได้แน่นอน必ずできる必ずできる。
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส